โอ้ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้มีโอกาสมากินนอกสถานที่วิวสวยๆงามๆมาอันตอนพี่ตอนน้องทุกๆคนนะครับเด้อมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียอยู่อันแหลมนกแก้วจังหวัดจันทบุรีพี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้เมนู แซ่บๆเข้ากับบรรยากาศพี่น้อง หอยนางรมสดๆพี่น้องปะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยพี่น้องปะ มายัง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้เมนูหรือเมนูอันหอยนางรมสดๆมาสู่พี่ๆน้องๆกินเด้อครับเด้อกับบรรยากาศที่จันทบุรีเอ่อแหลมนกแก้วอาสันพี่น้องบรรยากาศก็ตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้องงามงามอืม กินไอ้หอยนางรมให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยอันหลายๆคนนะครับเด้อที่เอ่อมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านลืมเอาขากล้องมาให้ให้น้องหมูอ้วน <laughs> ถือกล้องให้พี่น้อง อันมือบนนิ่งอย่าชื่อว่าอันน้องเด้อพี่น้องเด้อลืมอีหลีพี่น้องโอ้ยอันอิหยังก็เตรียมเบิดแต่ว่าลืมมาคำแรกกันเลยพี่น้อง หอย นางรม สดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อืม พุโตใส่อัน โอ้พี่น้องเฮียเบิดละ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง วางก่อนขออนุญาตวาง ใส่ไปเลยพี่น้อง มา โอ้ บางยอดกระถินสดๆพี่น้อง หืมแซ่บครับ อืม <laughs> หวานเข้ากันพี่น้อง หอมเจียว เน้นๆมาพี่น้อง มาแซ่บๆกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ เข้ากันครับ จอกกระถินบ้านบ้านพี่น้อง หอยนางรมสดๆยอดกระถินหวานๆแซ่บเข้ากันดีครับพี่น้อง น้องหมูว่านั่น ปวดแขนแล้วท่านพี่น้อง <laughs> ซื้อกล่องให้ข่อยสามนาทีอ่ะ โอ้ คำที่สามพี่น้องมะแซ่บๆครับพี่บ้าน อืมแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดใส่พี่น้อง หอมเจียว หวดใส่ได้ใช่เนี่ย คำโตๆ อืม หน่อยกระถิน โอ้ หาดซะ พร้อมเจียว คำโตๆพี่น้อง อืม แซ่บ เริ่มคักเริ่มเนี่ย เริ่มมาขายต่างกล่องมากพี่น้องเลย โอ้ แซ่บๆต่อพี่น้องอย่าจมไหล โอ้ แซ่บ หวานหวานเข้ากันครับพี่น้องเออกับยอดกระถินอ่อนๆ ยอดกระถินอันเก็บข้างทางคือเก่าแหละพี่น้อง ข้ามตัวโตกับพยาบาลมาพี่น้องมา อืม ครับ โอ้ต่อเลย กินแบบสปีดพี่น้อง ความแซ่บรอไม่ไหวแล้ว แซ่บเหลือเกิน อืม อืม ยอดกระถินนะ อืม คือมีอัน อยากย้ายอันแมงมุม อืม ครับ พริกเผาใส่ อืม กินได้ มาพี่น้องมา โอ้ หอมเสียวแซ่บ ติดปากติดคำ คำสุดท้ายพี่น้อง อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยขอบคุณน้องหมูอ้วนครับที่อันถือกล่องให้ผู้ใหญ่บ้านจนฮอดจบคลิปถึงตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมีเงินทองใส่หลายๆเด้อครับเด้อผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง